ปาดอีพอเห็ด มาเบิงแน่พี่น้องเอ้ยดูสิ บานแต่เมื่อวานนั่นแหละเบิงอันนี้ท่อนาเจ้าของเลย ปาด อันนี้พึ่งแต่สีออกเนาะนี่นี่พึ่งแต่สีออกนะคะ เพีย นี่ได้มาแล้วหนึ่งนะคะ มาเก็บก่อนเด้อจ้า เก็บก่อนเก็บก่อน บ่มีมีดมาใด นะคะเก็บก่อนนะคะ มาค่ะ พอได้ป่นอยู่นะเมื่อนี้ก็ได้อยากกินป่นเห็ดเนาะ เดี๋ยวสิไป ให้คุณนายแม่แกงให้คุณนายแม่กินเนาะอันนี้ก็เพิ่งแต่สีโพ แกงให้คุณนายแม่กินอีกอันหนึ่งก็สีป่นนี่สวยรวยสวยรวยมา แม่ก็เวลาได้เห็ดมาแม่ก็จะตัดขานะคะแล้วก็ไปฝังตามโพนตามข้างๆบ้านนะคะ วันเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาให้กินนะคะนี่ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ยเนี่ยอีแม่สิไป ประชุมเกษตร เจ้าสิมายุ่งนำคอย อีคิงกือกึ่งแกะนี่ปัด <coughs> อันนี้ใหญ่แห้งนี่ ใหญ่โพดนี่อันนี้แต่เมื่อวานแล้วเบิ่งขาเพิ่นลอยเบิดแล้วเนาะ ปาดดอกหนึ่งก็เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อือหือ ดอกหนึ่งก็เต็มตะกร้าแล้ว อันนี้เพิ่งแต่สิขึ้น มีดข่อยก็บ่ได้เอามา นี่นะคะ เอามาแต่มีดขอน้อยๆโอ้อันนี้ขึ้นแต่เมื่อวานอันนี้เดี๋ยวเอาไป ใส่เชื้อที่สระนะคะนี่ตัวนี้ เก็บไว้ก่อน โอ้โอ้โอ้นี่ หักเลย ไม่ได้เอามีดมาหักเลยหักให้ก็อยู่กับตอนั่นแหละ ให้ตอเขาอยู่กับต้นอยู่กับดิน เดินเวลาเดินป่านะคะตรงไหนที่มีเห็ดขึ้นนะคะเขาจะหอมนะเห็ด กลิ่นเห็ดเขาจะออก นะคะจะรู้เลยว่าเห็ดขึ้นนะคะ มาตรงนี้ โอ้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  อันนี้ มีรอยหนูขึ้นมาด้วยรอยหนูมาแทะ ตัวนี้ก็สามดอก สี่ดอกน้อยๆ นี่ ตรงนี้สองดอกน้อยๆ อันนี้ก็ขึ้นแต่เมื่อวานดูขาเพิ่น ขารีบๆขาฟอๆนะคะ อันนี้ฟอแล้วเดี๋ยวจะอันไหนที่ฟอก็จะเอาไปฝังไว้ ที่เอ่อจอมปลวกข้างบ้านนะคะ มีอีกไหมคะ หมดแล้วมั้งคะ หมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดแล้ว อีพอดอกหนึ่งก็เต็มตะกร้าเต็มไอ้นี่ข่อยแล้วเนี่ย ดอกใหญ่ โอ้